อำมาตย์ทินผู้เป็นเศษผงเคืองตา รุ่งเช้าพระยาน้อยเสด็จออกยังที่ว่าราชการ สมิงชีพลาย อำมาตย์ทิน และเสนาพฤกธามาตย์ผู้น้อยผู้ใหญ่เข้าเฝ้าพร้อมกัน พระยาน้อยทอดพระเนตรเห็นอำมาตย์ทินแล้วก็เคืองพระทัย นึกถึงตอนที่อำมาตย์ทินเปิดประตูเมืองรับพระองค์แต่เพียงบานเดียว สำคัญว่าอำมาตย์ทินยังจะเป็นเสี้ยนศัตรูอยู่ จึงตรัสเปรียบเทียบแก่เสวกามาตย์ทั้งปวงว่า ผงเข้าตาเราอยู่สองอัน เอาออกเสียได้อันหนึ่งแล้ว แต่อันหนึ่งนั้นยังเคืองตาเราอยู่นัก ไม่สบายใจเลย ทำไฉนเราจะเอาออกเสียได้ อำมาตย์ทินได้ฟังก็รู้ทันว่าพระยาน้อยตรัสกระทบตน จึงทูลขึ้นทันทีว่า ซึ่งพระองค์ตรัสมานี้ ข้าพเจ้าก็ทราบอยู่แล้วว่า พระองค์มีพระทัยพิโรธต่อข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอชี้แจงถวายให้พระองค์ทรงเห็นซึ่งความจริง อันตัวข้าพเจ้าผู้เฒ่านี้ ตั้งจิตซื่อตรงเป็นบรรทัด แต่ก่อนนั้นจะได้คิดเข้าข้างกับพระองค์ หรือกับสมิงมราหูก็หาไม่ได้ ด้วยข้าพเจ้าตั้งใจรักษาสัตย์ กตัญญูต่อพระเจ้าช้างเผือก ซึ่งยังทรง
อยู่ในเศวตฉัตร
รักษาประเพณีแผ่นดินไว้ มิได้กระทำน้ำใจให้เป็นสอง แลเมื่อพระองค์ยกกองทัพมาตั้งอยู่ณตำบลวัดสิงหคุตนั้น สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชบิดาของพระองค์ยังมิได้เสด็จสวรรคต เสนาอำมาตย์มนตรีผู้ใหญ่ผู้น้อยทั้งปวง ชวนกันแต่งเครื่องบรรณาการและหนังสือ ให้คนสนิทนำออกไปถวายพระองค์ แต่ข้าพเจ้าผู้เดียวมิได้ทำการดังขุนนางทั้งปวง เพราะเหตุกลัวจะเสียขนบธรรมเนียมในเสนาบดีวัดประเพณี และเมื่อพระองค์เสด็จนำกองทัพจะเข้าสู่พระนคร พระเจ้าช้างเผือกสวรรคตแล้ว ข้าพเจ้าเห็นพระองค์เป็นพระราชบุตร ควรที่จะได้ผ่านสมบัติ สืบขัตติยราช ปกป้องไพร่ฟ้าประชาราษฎร สมณชีพราหมณ์ให้อยู่เย็นเป็นสุข ข้าพเจ้าก็มีความยินดี จึงรีบออกไปเปิดพระทวาร รับเสด็จพระองค์แต่บานหนึ่ง และที่ปิดไว้บานหนึ่งนั้น เพราะเหตุว่าพระบรมศพพระเจ้าช้างเผือกยังมิได้ถวายพระเพลิง ข้าพเจ้ายังรักษาพระศพอยู่ จึงไม่ได้เปิดรับทั้งสองบาน ซึ่งทำอย่างนี้หวังจะให้เป็นแบบแผนของเสนาบดี ผู้ซื่อสัตย์ต่อเจ้า ถ้าสมเด็จพระราชบิดาของพระองค์ อันเป็นพระเจ้าอยู่หัวของข้าพเจ้า ยังสถิตดำรงอยู่แล้ว แม้พระองค์กรีธาพลเข้ามาจะหักเอาเมือง ข้าพเจ้าก็จะปิดประตูพระนครไว้ให้มั่นคง จัดแจงทหารพร้อมด้วยเครื่องสรรพวุธ ให้ขึ้นรักษาหน้าที่เชิงเทิน ประตูหอรบ จะสู้ศึกกับพระองค์ ไปจนกว่าจะสิ้นปัญญาและฝีมือของข้าพเจ้า ไว้ชื่อให้ปรากฏเป็นเกียรติยศ ถึงจะตายก็ไม่เสียดายชีวิต ถ้าพระองค์จะผูกพระทัยพิโรธเอาโทษข้าพเจ้าดังนี้แล้ว นานไปภายหน้า ไหนเลยจะมีเสนาบดีที่จงรักภักดี ซื่อสัตย์ต่อพระมหากษัตริย์ จะมีแต่คนสอพลอคดโกง ชนะไหนพลอยด้วย หาความซื่อสัตย์กตัญญูต่อเจ้ามิได้ อันจะหาคนซื่อสัตย์กตัญญูนั้นหายาก คนคดโกงอกตัญญูนั้นหาง่าย เปรียบประดุจดวงแก้วมณีกับศิลา ดวงแก้วมณีนั้นในร้อยพันภูเขาจึงจะมีสักแห่งหนึ่ง ส่วนศิลานั้นมีอยู่ทั่วหล้า อันหนึ่ง คนกตัญญูต่อเจ้านั้น เป็นที่ยังพระนครให้เจริญรุ่งเรือง คนอสัตย์อกตัญญูต่อเจ้า เป็นที่ยังพระนครให้ฉิบหาย ซึ่งข้าพเจ้าทูลถวายดังนี้ แม้พระองค์มิทรงเห็นด้วย จะเอาโทษข้าพเจ้าจริงแล้ว ข้าพเจ้าก็จะยอมถวายชีวิต ขอพระองค์ทรงพระดำริดูจงควร พระยาน้อยได้ทรงฟังอำมาตย์ทินทูลดังนั้น ก็สิ้นความสงสัย มีพระทัยยินดีนักตรัสสรรเสริญว่า เรามิทันรู้อำมาตย์ทินผู้นี้เป็นคนซื่อตรงต่อแผ่นดิน สมควรที่จะเป็นผู้เฒ่าแล้ว ดุจหนึ่งขุนพลแก้ว
และแก้วของบรมจักรพรรดิราช
อันหาค่ามิได้ มิเสียทีที่สมเด็จพระบิดาเราปลูกเลี้ยงไว้ จะเป็นกระทู้หลักแผ่นดินสืบไปภายหน้า เรามิได้ทันพิจารณาหลงพิโรธท่าน เราขออภัยโทษเถิด จึงทรงพระกรุณาตั้งให้เป็นอำมาตย์ทินมณีกรอด แล้วพระราชทานเงินทองเสื้อผ้า เครื่องอุปโภคบริโภค
โปรดให้ไปกินเมืองเสลี่ยง
และเป็นที่ปรึกษาราชการ